ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถตู้ commuter ด้านหลังผมคันนี้นะครับ ลูกค้ามาวันนี้แจ้งว่าแอร์หลังไม่ค่อยเย็นนะครับ สู้แดดไม่ได้นะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนจากตู้เดิมนะครับ ต้องการ ให้ช่างเพชรจัดการเป็นตู้แอร์ไมโครบัสนะครับแอร์จะได้เย็นนะครับ ลูกค้ารถคันนี้เป็นรถ วิ่งล่องนะครับ ไม่ใช่รถเหมานะครับ เราจะสามารถใส่ตำแหน่งเดิมได้ แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์ล่างไม่จำเป็นต้องเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่รถจะวิ่งตอนกลางคืนครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ตู้แอร์ไมโครบัสเราไปดูกันเลยครับว่าจะทำอย่างไรกันก่อนนะครับ รถตู้ commuter นะครับ วันนี้ลูกค้าแจ้งว่า ต้องการให้ช่างเพชรทำการ ติดตั้งแอร์ไมโครบัสตำแหน่งเดิมนะครับ ตอนนี้ตู้แอร์ยังเป็นตู้เดิมมากับรถนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรดูตู้น่าจะตันด้วยนะครับ ลมไม่ค่อยออกนะครับ ขั้นตอนแรกในการติดตั้งแอร์ไมโครบัสนะครับ ก็คือ รื้อชุดเดิมออกมาก่อนนะครับ รื้อชุดเดิมออกมาก่อนนะครับ เราถึงจะ สามารถใส่ไมโครบัสเข้าไปแทนได้นะครับ โอเคครับช่างเพชรขอเวลารื้อตู้แอร์เดิมออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่าแต่ละขั้นตอน จะทำยังไงกันบ้างครับผม ครับผมตู้แอร์เดิมนะครับ ของรถตู้ commuter นะครับ ช่างเพชรทำการรื้อออกมานะครับ จะสังเกตเห็นฝุ่นนะครับ เต็มใบ มอเตอร์นะครับ ตู้ตันเป็นอย่างมากนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็ ดำ ไปด้วยฝุ่นนะครับ วิธีการใส่ไมโครบัสนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพามาดูกันนะครับผม การใส่ไมโครบัสนะครับ เราจำเป็นต้องเอาขาเดิมออกนะครับ ตรงนี้หนึ่งขานะครับ แล้วก็บริเวณนี้สองแล้วก็ตรงนั้นนะครับ สามขานำออกนะครับ เนื่องจากว่า ปากตู้ใหม่จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราไม่เอาออกนะครับ จะเอาขึ้นไป ด้านตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ จะติดตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถ ยก ตู้ไมโครบัสขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะติดตู้แอร์ไมโครบัสเต็มๆนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกนะครับ เราต้องเอาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลา นำขาตู้เดิม สามขาเนี่ยครับ ออกก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรทำการนำขายึดตู้แอร์เดิมออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวกลางด้วยนะครับ ทีนี้เราจะ พ่นสีกันสนิมนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นสนิมนะครับ ในอนาคตนะครับ ว่าตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ พ่นกันสนิมไว้นะครับ ในอนาคตจะได้ไม่เป็นสนิมนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับผม จะได้เป็นสนิมนะครับ ขั้นตอนต่อไป ช่างเพชรจะเอาหน้าตู้ ไมโครบัสประกบเข้าไป ตรง ทิศทางลมนะครับ ประกบเข้า แล้วก็ยึดน็อตไว้นะครับ เพื่อทำการนำตู้แอร์ไมโครบัสมาประกบอีกทีหนึ่งครับผม แล้วช่างเพชรขอเวลาประกอบ หน้าตู้ไมโครบัสเข้าไปก่อนนะครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรใส่ ปากตู้ฝาประกบเข้าไปตรงที่ ทิศทางลมนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้าไปในช่องลมเดิมนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สนิทนะครับผม ตรงนี้ ช่างเพชรจะมีน็อตยึด ไว้นะครับสองฝั่งนะครับ แล้วก็ เราจะทำขายึดตู้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะยึดใส่ตู้แอร์ประมาณนี้นะครับ ก็เวลาเสร็จตรงจะมีรูให้ยึดน็อตนะครับ แล้วก็ยิงซิลิโคนกันน้ำซึมนะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรขอทำขา ที่ยึด <laughs> ตู้ไมโครบัสก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่เรายึดเสร็จ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ กับตู้แอร์ไมโครบัสตำแหน่งเดิมนะครับ ช่างเพชรจะทำการ อัปเกรดให้ใหม่นะครับ ส่วนซาวลูกค้าว่าจะไปติดเองนะครับ ให้ช่างเพชรติดเฉพาะแอร์ไมโครบัสให้นะครับ พวกซาวเดี๋ยวลูกค้าจะไปจัดการเองว่างั้นนะครับผม โอเคครับ ช่างเพชรขอเวลา ติดตั้งแอร์ไมโครบัสเข้าไปตำแหน่ง เดิมเลยแล้วกันครับผม ก่อนที่จะนำตู้แอร์ไมโครบัสขึ้นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะมาอธิบายเกี่ยวกับ การทำงานระหว่างตู้แอร์เดิมกับตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ ว่าการทำงานที่แตกต่างกัน จะต่างกันยังไงนะครับ ส่วนการที่คอยล์เย็นจะเล็กจะใหญ่กว่ากันมากน้อยขนาดไหน ช่างเพชรเคยทำคลิป ลงไปแล้วนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปดูได้ว่าตู้แอร์เดิมกับตู้แอร์ไมโครบัสต่างกันยังไงนะครับ ก็จะ ไปเทียบให้ดูนะครับว่าขนาดตัวข้างในต่างกันแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ามองอย่างนี้ ตู้แอร์เดิมอาจจะดูยิ่งใหญ่กว่านะครับ แต่การทำงานไม่เหมือนกันนะครับ การทำงานของตู้ที่มากับรถนะครับ พัดลมจะหมุนแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลมก็จะวนมา ลมก็จะวนมาอย่างนี้ครับ วนแล้วก็ค่อยดันออกไปด้านนอกนะครับ ฝั่งนี้ก็หมุนคนละฝั่งนะครับ ก็ดันออกไปด้านนอกเหมือนกันนะครับ มี2ใบพัดนะครับ ส่วนตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ จะมี4ใบพัดนะครับ4ใบพัดนะครับ การทำงานก็คือ หมุนแล้วก็ดัน หมุนแล้วก็ดันออกไปตรงเลยนะครับ หมุนแล้วก็ดันดัน จะไม่มีการ มาวนนะครับ วนเป็นก้นหอยนะครับ ค่อยออกไป อันนี้จะทำให้กำลังลม ลดลงนะครับ ตอนนั้นจะมี4ใบพัด แล้วก็จะทำให้ ลมแรงขึ้น แล้วก็การหมุนของลมก็คือจะตัดไปด้านหน้านะครับ อันนี้คือจะวนเป็นก้นหอยอยู่นี่นะครับ ค่อย เวียนออกมาอย่างนี้ครับ การที่จะส่งลมมันก็ สู้ของไมโครบัสไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการ ประกอบตู้แอร์ไมโครบัสเข้าไป ตามตำแหน่งที่วางไว้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจะให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผม ครับผมตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ ที่ช่างเพชรทำการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 50%นะครับ โฟมกันน้ำหยดยังไม่ได้ติดนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ก็จะมาถ่ายให้คร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรก็ยึดน็อตนะอย่างแน่นนะครับ ไม่มีขยับนะครับ แน่นหนานะครับ ส่วนสายนะครับ เส้นนี้เราจะทำใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นท่อเดิมวาล์วจะอยู่ด้านล่างนะครับ ช่างเพชรจะตัดวาล์วท่อเดิมออกนะครับ แล้วก็จะมาใช้วาล์วที่ติด กับ ตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ เห็นบางร้านเขาใส่จะเอาวาล์วเดิมที่อยู่ตัวล่างนะครับ ทีนี้จะทำให้แอร์ เย็นไม่ฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากวาล์วอยู่ด้านล่าง กว่าจะฉีดน้ำยาวิ่งขึ้นมาข้างบน ก็ เดือดหมดซะก่อนนะครับ ทีนี้ก็ทำให้แอร์เราเย็นช้านะครับ ทีนี้ช่างเพชรจะตัดวาล์วเดิมข้างล่างออก แล้วก็จะมาใช้ วาล์วตัวเดิมที่ติดมากับตู้แอร์นะครับ ของไมโครบัสเลยนะครับ จะได้สมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรก็จะถอดแป๊บเส้นนี้นะครับออก แล้วก็จะ มาทำข้อต่อบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ย้ำสายขึ้นไปขันด้านบนนะครับ สายบริเวณนี้ช่างเพชรจะทำเป็นหัวโอลิงนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วซึมนะครับ จะได้ตัดปัญหาเกี่ยวกับการขันแล้วรั่วซึมจุดนี้นะครับ ก็ไม่มีเลยนะครับ จะเป็นหัวโอริงแบบ 13 ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะรั่วนั้นก็คือน้อยมากนะครับ โอเคครับช่างเพชรขอถอดแป๊บเส้นนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเราจะทำยังไงตัดวาล์วตรงไหนออกแล้วต่อตรงไหนเพิ่มนะครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรทำการรื้อแป๊บเส้นที่ อยู่ด้านบนนะครับ ที่ติดกับตู้แอร์เดิมนะครับ เราจะสังเกตว่า จะมีกล่องสีขาวๆตรงนี้นะครับ ข้างในจะเป็น expansion valve นะครับ แล้วก็ มีหน้าที่ฉีดน้ำยานะครับ ตู้แอร์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ทำการจัดการวาล์วตัวนี้ แล้วเราไปใส่ตู้แอร์ด้านบนเลย มันก็จะฉีดน้ำยาไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ออกแบบมาให้วาล์วตัวนี้ฉีด สารทำความเย็นใส่ตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ ช่างเพชรทำการ ตัดเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ครับตัดตัวกล่องนั้นออกนะครับ แล้วก็เชื่อมติดกัน เอาวาล์วออกไปเลยนะครับ ตัวเดิมจะสังเกตเห็นนะครับว่าจะเป็นวาล์วนะครับ ช่างเพชรทำการถอดวาล์วออกแล้วก็เชื่อมติดกันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นท่อขึ้นไปจนถึงตู้แอร์นะครับ แต่บริเวณ นี้นะครับ ช่างเพชรจะทำการตัดแล้วก็เชื่อมหัวเพื่อเราจะอัดสายเข้าตู้แอร์ได้นะครับ น่าจะเป็นบริเวณประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชร ขอเวลาตัดแล้วก็เชื่อมหัวประกอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราเชื่อมแล้วก็อัดสายใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ช่างเพชรมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าเราจะใช้วาล์วที่ติดมากับตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ มีวิธียังไง ช่างเพชรเห็นบางร้านนะครับ เขาจะเจาะวาล์วทะลุนะครับ ให้ น้ำยาทะลุได้แล้วก็วิ่งขึ้นไปถึงหาวาล์วนะครับ แต่ว่าวาล์วไม่สามารถที่จะเจาะตรงได้นะครับ ทีนี้มันต้องเจาะเฉียง ช่างเพชรทดสอบแล้วครับ มีปัญหาครับแบบนั้นแอร์ก็จะเย็นไม่ฉ่ำเท่าที่ควรครับ น้ำยาจะสามารถวิ่ง ผ่านเข้าหากันได้นะครับ ระหว่างท่อ ใหญ่กับท่อเล็กนะครับ ช่างเพชรลองทดสอบมาหลายรอบนะครับ อันนั้นไม่ผ่านนะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือ เชื่อมเลยครับ เอาวาล์วออกแล้วก็เชื่อมติดปิดเลยนะครับ ให้ อย่าให้ท่อตันก็พอนะครับ ก็คือห้ามรั่วด้วยนะครับ ก็คืออันนี้จะดีที่สุดนะครับ จากประสบการณ์ช่างเพชรทำมา โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอทำการ ตัดแล้วก็อัดหัวสายนะครับ เชื่อมหัวสายที่จะเข้าตู้ไมโครนะครับไมโครบัสนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากดัดแปลงเสร็จนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับผม ครับตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ หลังจากช่างเพชร ใส่แป๊บที่ถอดออกไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เชื่อมหัวให้ เป็นหัว O-ring นะครับผมนี่นะครับ O-ring จะดันเข้าไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะดันให้ดูนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ก็จะเข้าไปมี O-ring อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ ป้องกันการรั่วซึมได้เป็น 100%เลยก็ว่าได้นะครับ มันจะสูบเข้าไปนะครับ ไม่เหมือน สายโบราณนะครับ สายรุ่นเก่าก็จะเป็น หัว paper ไม่ใช่หัว paper ไม่ดีนะครับ แต่ว่าการขันเข้าขันออกต้องใช้ความ ชำนาญเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ห้ามปีนเกลียว ขันก็ต้องแน่นนะครับ ถึงจะ ไม่มีการรั่วซึมนะครับผมไม่ใช่ว่า paper ไม่ดีนะครับ แต่ตัวนี้เขาพัฒนามานะครับ O-ring จะ แค่ขันเบาๆ มันก็ไม่รั่วแล้วนะครับผม ข้างบนเป็น paper นะครับตู้แอร์ไมโครบัสช่างเพชรหามาได้เป็น paper จริงๆแล้วก็อยากได้เป็น O-ring นะครับ แต่ไม่มีขายนะครับช่วงนี้ของหมดนะครับ ช่างเพชรใส่ไมโครบัสเป็น paper ให้นะครับผม โอเค ช่างเพชรจะเก็บงานใส่สายแล้วก็เก็บระบบไฟนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะ ให้ดูอีกทีนึงนะครับ หลังจากล้างตู้แอร์หน้าแล้วก็เติมสารทำความเย็นเลยแล้วกันครับ ก็จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ให้ดูนะครับสาย สองเส้นจะเป็น O-ring นะครับ ที่ช่างเพชรเชื่อมใส่นะครับ ก็จะเป็น O-ring แบบหัวรุ่นใหม่นะครับ การรั่วซึม แทบจะไม่มีเลยนะครับ ยกเว้นว่าเชื่อมมีปัญหา แต่ช่างเพชรเชื่อมเองกับมือ ไม่น่ามีปัญหานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบแล้วก็เก็บงานก่อนนะครับ สักพักหนึ่งครับผม ครับตอนนี้ตู้แอร์ไมโครบัสของช่างเพชรนะครับ ที่ ติดให้ลูกค้าลมออกแรงเกินไปนะครับ แถวนี้ บริเวณคนนั่งข้างหน้าลมแรงเกินนะครับ ช่างเพชรทำให้รูเล็กลงนะครับ เนื่องจาก คนนั่งข้างหลังจะไม่ค่อยแรงนะครับ เพื่อเป็นการส่งกำลังลมเข้าไป ด้านหลังนะครับ ช่างเพชรทำการปิดรู ตรงนี้ให้เล็กลงนะครับ เพื่อให้ลมออกประมาณ 25% นะครับ แต่ก็ยังแรงนะครับ ตรงนี้แรงมาก แล้วก็ พวกรีเลย์นะครับ ช่างเพชร ใส่ให้นะครับ3 speed นะครับผม ก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเช็ครั่วแล้วก็จะพัน กาวใส่ตรงท่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อีวาน่านะครับ ช่างเพชรถอดมาแล้วครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับอีวาน่า สภาพนะครับ ลูกค้าเพิ่งไปซื้อรถมือสองมานะครับ ซึ่งมาวิ่งมาไม่นานนะครับ คอมพังนะครับ ช่างเพชรเป็นคนเปลี่ยนให้เองนะครับ เปลี่ยนไปไม่นานนะครับ วันนี้ลูกค้ากลับมานะครับว่าต้องการ ที่จะ ใส่ตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ ช่างเพชรทำการ ใส่ให้นะครับ แล้วก็ตู้หน้านะครับ ช่างเพชรทำการรื้อออกมาล้างทำความสะอาดให้ทีเดียวเลยนะครับ จะได้เย็นฉ่ำนะครับผม ถ้าเราใส่ไมโครบัสตู้หน้าปล่อยไว้อย่างนี้ มันก็มีโอกาสส่งผลให้ตู้หลัง ไม่เย็นตามกันนะครับ เนื่องจาก คอมเพรสเซอร์จะตัดเร็วตัดช้าขึ้นอยู่กับตู้แอร์หน้านะครับผมเพราะว่าจะมีเซ็นเซอร์ จับอุณหภูมิอยู่ตู้แอร์หน้านะครับผม พวกเปียกตู้ต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สกปรกนะครับ ทางหนูเข้าทางมิกกี้เมาส์เข้านะครับ ทางกลิ่นเข้าช่างเพชรจะทำการปิดรูให้ลูกค้านะครับผม โอเคครับผมช่างเพชรขอเวลาไป ล้างทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ เติมสารทำความเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรทำการ ประกอบตู้แอร์ไมโครบัสแล้วก็เติมสารทำความเย็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบแรงดันคอมเพรสเซอร์นะครับ แรงดันคอมเพรสเซอร์อยู่ที่ 40 psi นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่โดยประมาณ 200 ถึง 250 psi นะครับ ตอนนี้ถือว่ากำลังคอมเพรสเซอร์ใช้งานได้นะครับ เกจก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เนื่องจาก ถ้า แรงดันสูงพัดลมจะเร่ง speed อัตโนมัตินะครับ เวลาพัดลมเร่ง speed แรงดันคอมก็จะลดลงนะครับ ถ้าระบบปกตินะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนความเย็น เดี๋ยวช่างเพชรจะพาทดสอบกันนะครับ ด้านใน นี่นะครับตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ ตอนนี้ กระจกเริ่มเป็นฝ้านะครับตู้แอร์หลังนะครับตู้แอร์หน้าไม่ต้องสืบครับเย็นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบความเย็นด้านหน้ากันก่อนนะครับผม ตอนนี้ช่างเพชรเข้ามาในห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ติดเครื่องยนต์ไว้ นานพอสมควรนะครับ ก็ตอนนี้อากาศในห้องโดยสารเริ่มเย็นมากนะครับ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับ ก็จะอยู่ที่ 9.0 องศานะครับ และก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงอีกนะครับ ก็ลดลงไปแล้วนะครับ อยู่ที่ 8.1 องศานะครับผม กับ ตู้หน้าเป็นของเทียบนะครับ ไม่ใช่ของเดนโซนะครับ ก็ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ แต่ความทนอันนี้ช่างเพชรไม่มั่นใจนะครับ ตัวหน้าไม่ได้เปลี่ยนกับช่างเพชรนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์คันนี้เปลี่ยนกับช่างเพชรไปนะครับ แล้วก็แผงหน้ามีพัดลมเสริมแผงหน้านะครับ ก็ใส่ตู้ไมโครบัสไม่ใช่รถเหมาก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ วิ่งส่วนใหญ่วิ่งกลางคืนนะครับ ยังไงก็หนาวครับ ต้องใช้ผ้าห่มแน่นอนครับผม อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้อยู่ที่ 21 องศานะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้หนาวจับใจนะครับ <laughs> หลังจากช่างเพชรอัปเดต เปลี่ยนเป็นตู้ไมโครบัสนะครับ อันนี้ข้างหน้ายังเดิมๆนะครับ หมายถึงเราก็มันก็เย็นอยู่แล้วนะครับ ข้างหน้าเพียงแต่เรามาล้างทำความสะอาดให้ลูกค้า มันก็จะเย็นขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเย็นเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวแอร์หน้าก็ตันพอสมควรนะครับ ช่างเพชรก็ทำการ ใส่ไมโครบัสหลังแล้วก็ตัวหน้าทำการล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเย็นด้านหลังกันนะครับ ข้างหน้ายังไงก็ผ่านนะครับ 8.8 นะครับ ความเย็นในห้องโดยสาร 21 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ครับผม ครับผมตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ หลังจากช่างเพชรทำเก็บงานที่เรียบร้อยนะครับ ซาวเดิม ใส่ได้นะครับซาวเดิมช่างเพชร ก็ใส่ให้ถือว่า เก็บไม่ได้นะครับ พอดีมัน เบียดตู้เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้แต่เวลาใส่ ทีวี ต้องใช้น็อตจำกัดนะครับ ห้าม ถ้าไปทำที่อื่นห้ามเด็ดขาดนะครับ จะบอกลูกค้าเลยว่าห้ามเปลี่ยนน็อตตัวใหม่นะครับ เพราะว่าจะไปทิ่ม คอยล์เย็น รั่วนะครับ เพราะว่ามันชิดกับตู้แอร์มากเหลือเกินนะครับ ถ้าเราใส่ทีวี ใส่น็อตตัวยาวๆไปโดนตู้แอร์ทะลุมาอันนั้นช่างเพชรไม่รับผิดชอบนะครับผม อันนี้คืองานรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีเต็มนะครับสำหรับ การใส่ตู้ไมโครบัสหลังจากช่างเพชรใส่นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับ หน้าคอยล์เย็นเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 10 องศานะครับ ลมช่างเพชรเปิดเบอร์ 2 นะครับ ก็ถือว่า เย็นฉ่ำนะครับ ตู้หลัง 10 องศานะครับ ก็จะเย็นลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับ เพราะห้องโดยสารมีขนาดใหญ่นะครับสำหรับรถตู้ commuter นะครับ 10 องศานะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการ ยังมีโอกาสที่จะลดลงอีกนะครับ ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรจะ ทดสอบพัดลมให้ดูนะครับ อันนี้ อุณหภูมิยังลดลงนะครับ ยังลดลงเรื่อยๆนะครับ ยังมีโอกาสที่จะต่ำกว่า 10 นะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวช่างเพชรจะทดสอบ พัดลมแรงความแรงของพัดลมนะครับ นี่ครับจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ แรงมากนะครับลมแรงมาก แต่ตรงนี้ช่างเพชรทำการ ให้มันออกน้อยนะครับ เพื่อจะให้ ลมกระจายไปด้านหลังนะครับ ที่จริงตรงนี้จะแรงมากจริง ๆ แต่ช่างเพชรให้ลมออกนิดเดียว ปิดไว้ให้ลมออกน้อยนะครับ เพื่อให้ ส่งลมไปด้านหลังนะครับ จะได้ด้านหลังจะได้เย็นนะครับ ส่วน ด้านหลังเราจะไปทดสอบกันนะครับ ว่าจะอุณหภูมิจะได้เท่าไหร่นะครับ อยู่ ด้านหลังสุดนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบครับ อยู่ช่องหลังสุดเลยครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรมาอยู่ หลังสุดนะครับ ของรถตู้ commuter คันนี้นะครับ อาจจะย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ เนื่องจาก แสงย้อนมาจากด้านหลังรถนะครับ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ นี่คือหลังรถจริง ๆนะครับ นี่คือนู่นคือตู้ไมโครบัสที่เราใส่จะอยู่ด้านหน้านะครับ ก็อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมนะครับ จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเดินทางมาค่อนข้างไกลนะครับ อุณหภูมิ ที่ทำได้นะครับ อยู่ที่ 13 องศานะครับ แล้วก็อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้อยู่ที่ 24 องศานะครับ แต่ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ต้องใช้เวลานะครับในการทำความเย็นแต่ยังไงก็เย็น กว่าของเดิมอยู่แล้วครับ100%เพราะว่าตู้มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็พัดลมจะแรงขึ้นนะครับ ก็ต่างกันที่ 2 องศานะครับ จากด้านหน้า ตรงโน้นนะครับ 10 องศา แล้วก็เดินทางมาจนถึง ช่องสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ 13 องศาถือว่า โอเคเลยนะครับก็ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ อันนี้ช่างเพชรเปิด พัดลม เบอร์ 2นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเบอร์ 3มัน จะได้ยินแต่เสียงพัดลมนะครับ จะไม่ได้ยินเสียงช่างเพชรพูดนะครับผม โอเคครับ งานนี้สรุปว่า ผ่านนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะไป ถ่ายด้านหน้าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะสรุปอาการเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ช่างเพชรก็ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ซาวที่ลูกค้าตอนแรกช่างเพชรคิดว่าจะใส่ไม่ได้นะครับ ช่างเพชรลองประกอบให้ปรากฏว่าใส่สนิทนะครับ ก็ส่วนลำโพง ลูกค้ายังไม่มีนะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ ส่วนลำโพง อันนี้ก็จะบอกลูกค้าว่าให้รีบๆหาใส่นะครับ ถ้าไม่หาลำโพงใส่ มันก็จะมีโอกาสที่จะ ทำให้ตู้แอร์ตันเร็วนะครับ เนื่องจากฝุ่นจะเข้าไปทางช่อง ที่ว่างๆนะครับ ที่รูใส่ลำโพงครับ เพราะว่าลำโพงไม่มี ทีนี้ฝุ่นในห้องโดยสารก็จะดูดเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับ ปกติแล้วจะมีกรองด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นกรอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำโพงปิด เพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าไปได้ง่าย ๆนะครับ แต่ถ้าลูกค้าวิ่งแบบนี้ไม่เกิน 6-7 เดือนนะครับ ตันอย่างมากเลยนะครับ ถ้าไม่อุดนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการติดตั้งแอร์ไมโครบัสตำแหน่งเดิมนะครับสำหรับรถตู้ commuter นะครับผม คลิปนี้ก็ทำให้ FC ดูนะครับว่าวิธีการติดตั้งตรงนี้จะใส่ยังไงแก้ไขยังไงนะครับ ช่างเพชรก็บอกอย่างละเอียดนะครับ แต่เวลาประกอบช่างเพชรไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ก็มาสรุปสั้นๆให้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสุดท้ายท้ายสุดช่างเพชรก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกด sub กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปต่อไปเราไปเจอกันกับ D-Max ปี 06 ครับคันนั้นที่ลูกค้าแจ้งมา เมื่อวานแอร์ยังเย็นเย็นๆอยู่เลยครับ แต่มาวันนี้แอร์ไม่เย็นซะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า D-Max คันนั้นจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับทำไมเมื่อวานยังเย็นอยู่ แต่วันนี้ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาทดสอบกันนะครับกับ D-Max คันนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม